ใครเขาจะกินข้าวต้มมัดทุกวันเล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ไหน วันนี้เราจะมาทำประวัติของ
หรือปิดคอมนะพ่อ
พี่คินิโตะนะครับ
ปิดไปเถอะ
สำหรับพี่คินิโตะของเราก็
เดี๋ยวคอมหมดนะ
คือเป็นคนที่
ไม่มีหรอก
กล้าหาญบอกเลย
ตัวเบิร์ดปิดเทอม
อันแรกกล้าหาญมาก
อืม
สอง เลยนะครับ
กินอะไรอ่ะ
คือไม่กลัวตายอ่ะนะครับ บอกเลย
อืม กินมาม่าต้มกับไข่ต้ม
เราจะ มาดูพี่คินิโตะนะครับ
มันมีกุ้งก็ดี
ไม่จริง
มันมีแต่ตัวตะกรวด
โอเค เพราะผมรู้ประวัติพี่คินิโตะตั้งแต่ตอน EP ที่ เท่าไหร่นะ
ก็บอกว่าน้ำมันใส
43 นะครับ
น้ำมันนิ่งโลกมันเปลี่ยน
แล้วก็ 44 นะครับ นี่ พี่คินิโตะเราจะโผล่มา ตอน นี่เลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ
แม่แล้วบัตรประชาชนในรอบเทอมแม่อยู่ในตู้กับข้าวน้องในร้านหมออะ
นี่เลยนะครับ
จริงๆแง่มันก็ดีนะก็ไปตัดหญ้าให้ตาอ้อย
นั่น จากภาพเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่ 44 อันนี้ครับ
ก็ไปตัดหญ้าให้ตาอ้อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แป๊บนึง
ก็ไปใช้เครื่องตัดหญ้าให้ตาอ้อยไง
ตอนที่ 45 ครับ เราจะเห็นพี่คินิโตะนั่งอยู่ แล้วก็เราจะเจอ
ไปเก็บฟืนไง
ผมไม่รู้ชื่อเขาแต่ผม เรียกว่าคุณดาฟักบูมนะครับ
อืมแม่ซื้อหญ้าแล้วฝรั่งรอบพอดีก็ไปเลย
ด้วยนะครับ เนี่ยครับคุณดาฟักบูมอยู่
อ้อย อ้อย
ห่างกับ พี่คินิโตะ
อ้อยไม่ต้องไปทำแล้ว
แค่ไม่กี่ เมตรเองนะครับ ผมลืมพูดไป
แกไปขนใบตองแกก็
อันนี้คือร่างแรกของพี่คินิโตะนะครับ
โยกหลัง
ร่างสองของพี่คินิโตะคืออันนี้ครับ
มาม่า300ใส่ในกระเป๋านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลย นุ้นบอก
300ค่าไปส่งของ
อืมน่าจะดีดีไม่
นี่คือร่างสองสอง
ตังค์อยู่ไม่งั้นคงซื้อไปหมด
พี่คินิโตะนะครับ
แล้วก็ไป แล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอางมาขาย
คือร่างสองนะครับ
เทให้ดูไปเลย
และ EP ที่
อืม ตายแล้วลูกค้าใหม่ๆไม่มี
EP ที่ 50 ครับ
ไปใส่ดูถุงร้อนไม่ไป
ก็ยังเป็น ร่างสองเหมือนเดิมนะครับ
ไม่
EP ที่ 50 ก็ยังเป็นร่างสองหักมา EP ที
ไปล้างห้องน้ำให้ผู้ว่า
่
เดือนละ9,000
51 ไม่
หาตายยังไปล้างห้องน้ำให้ผู้ว่าเลย
51 ก็จะเป็นร่างสองเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ EP ที่ 52 ร่าง 3 ครับ
อันนี้มันถ่ายรูปเรื่องราว
เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย
แล้วก็
ก็ดูไปก่อนนะครับแป๊บนึง นี่เลยครับ ร่าง3เราจะมีไอพ่นติดเข้ามานะครับ
เหรอ ครอบครัวนี้
คลิปนี้ก็สร้างเหมือนเดิมเลยนะครับ
กลับไปไง อยากได้นายกใหม่
แล้วก็
ได้มาแล้วเป็น
EP ที่ 53 ครับ
พยายามดูเฉย
เราจะเจอ เขาจะต่อสู้กับไอ้ ตัว เอ้ย ผู้ผิดครับ
ไม่งั้นก็ไปเป็นสมัครเป็นผู้ช่วยเลี้ยงเด็ก ที่ยอมรัก
ผู้
กินเด็กตายพอดี
นี่ครับ ตอนช็อตนี้ครับ ที่เจ้าตัว อันนี้เราพี่คิริโตะก็ติดไอพ่นเตรียมมาเลยนะครับ แต่ดีนะครับ ไททันคาเมล่าแมนมาทัน
ๆคนละอันไหน
แล้วพี่คิริโตะก็
หนูไม่รู้ แต่ถามไปแล้ว
กลับมาใน EP ที่
อ่ะเขาดูคนเป็นก็บอกเองไป
57 part 1 และ part 2 ครับ
ทำพนักงาน เขาก็ไม่ต้องพูด หน้า
ใช้นิ้วโป้งสิ
ไม่ใช่หน้าตามันไม่ได้
part 1เขาถูกบี้
หน้าตาไปได้หุ่นไปได้ แอปมันถูกใจ
ยับเลยอะครับ
มีคนในหมู่บ้านตั้งชื่อที่บ้าน
คือบี้ตรง แหละบี้แหลกมาก แล้ว part บี้ นี่แหลกมาก
คนคุมเกมที่บ้านไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ
อ๋อ
เนี่ยครับเขาลงไปแล้ว
ขายมันรู้หมดทุกอย่าง
แล้วก็โดนบีบ ตายครับ นี่คือจุดจบของร่าง 3 ของพี่คิริโตะนะครับ
มันก็ป่วยไม่ได้ไปที่บ้าน วันนี้พี่เจเขาก็เข้ามาทำงานในบ้านเรา
แล้ว part 2ก็
มาก็เรียบกิ๊บเลยเขียนรายงานมา
จะได้เห็น
ล้างพื้น ยังไม่ได้ล้างห้องน้ำอย่างเดียว
เจ้า
หญ้ารอบบ้านตัดหญ้าหมดแล้วตัดจงตัดจานกอหญ้าเกลี้ยงแล้ว
ทีวีวูแมนนะครับ ไปช่วยพี่คิริโตะกับ
จริง
หางครับ
เปลือง
นะครับ
ถูกใจแต่อสบอกงั้น
โอเค แล้วโผล่มาอีกทีใน EP ที่
นี้อยากจะพูดยากบอกว่าถ้าถูกใจมันต้องเอาปลั๊กมาเพิ่ม
63 ครับ
ต้องให้เรียมกริป
โอเค EP ที่ 63 เราไปดูกันเลยครับ
อามันต้องเรียมกริปเลย มีคมคม
นี่เลยครับ พี่คิริโตะเราจะอัปเกรดร่าง 4 นะครับ EP 63 เป็นเจ้า ตัวนี้เลยนะครับ ไอตัวนี้มันสามารถสู้กับไอตัว
ก็มันดู ไอ้เยคนนั้นยังรู้เลยไอ้เยมันไปนั่ง
ที่ 5 ใน part ที่
แค่ทำขนม ก็วุ่นแย่แล้วไอ้ร้านนาเกลือ
54 นะครับ ทุกไม่ใช่ครับขอแก้
เพื่อน ชื่อมันเขาดูแลตั้งหลายแปลงทุกคนนี้
53 ครับ เนี่ย ใน EP 53นะครับ
อ๋อ
มันคือตัวที่พี่คิริโตะเรา
มันขายข้าวต้มมัดเลยไม่มีตังค์แดกข้าว
เอา กลาง ไอพ่งครึ่งเตรียมจะบวกแต่
น้ำจิ้มนี่สวยเลยกู
ความเร็วของเขา ช้ากว่าไอตัวนั้นนะครับแต่ไอตัวเนี้ย ที่กลับมาร่างใหม่เนี่ย
เอาถามพูดอะไร
เขาบอกเลยเขาน่าจะเล็งเร็วมากๆนะครับ
บ้านมันติดใจตั้มไง ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็รู้
นะครับ
มันจังมันเถอะก็พูดขำ
บอกเลยพี่คิริโตะร่างนี้โคตรแบบ ไม่รู้จะอะไรมาพูดถ้าเขาตายอาจจะมีร่าง5นะครับ
แม่ก็ขายลูกชิ้นหน้าบ้านไง
เดี๋ยวผมก็ค่อยมาทำใหม่
ลูกสะใภ้ไอ้โด่งเขายังขายลูกชิ้นไม้ละ 5 บาทหน้าบ้านได้เลย
ทุกคน เห็น คุณดาวฟักบูมไหมครับ อันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะครับผมขอโทษจริง
นั่งแม่งทั้งวันเลย
นะครับ
หลังคาก็
ผมลืมพูดโอเค
กูทำน้ำจิ้มไม่เป็น
สำหรับคลิปในวันนี้ก็
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ใส่น้ำมันอะไรอีกไม่รู้
ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังให้ เป็นกำลังใจให้ผม
ใส่กระเทียม
คลิปต่อ ไปนะครับบ๊ายบายครับ
ลูกชิ้นนึ่งดีกว่า
กลาง สำหรับกลาง
ไม่ดีหรอกซื้อลูกชิ้นมันนึ่งแล้วก็ทำน้ำยำดีกว่า
ผู้ อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง
ขายทอดเอายำดีกว่า
ที่ คิริโตะ
ถูกไหมพี่เล็ก
ว่าผมมากี่ตอน
ชุดละ50 บาท
ผม ไม่ได้กี่ตอนหรือว่ามีกี่ร่าง สรุปตัวละครที่โผล่มา
ไม้ละ10 บาท
ก็ประมาณ11กว่า
นะพี่เล็กนะ
11 12ของ
ทอดมันก็ใช้แก๊ส
EP ที่โผล่มาหรือเปล่าผมไม่รู้ทุกคนก็ไปนับอันเองเดี๋ยวผมจะตอบไว้ที่คอม
เปลืองแก๊ส
เฮ้ย
เมนต์นะครับ
มีกุ้งโผล่มาด้วย
โอเค
อืม
เออมันก็เปลืองผักอะ
ฮะแบบมันมีแค่นิดเดียว
สำหรับ คลิปหน้า จะเป็นอะไร ไปรอชมได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย นี่ไปแล้วนะครับ
หาคนซื้อก่อนดีกว่า